เปิดเทอมจะได้เจอหน้าครู แต่ถ้าเปิดใจให้ดู จะได้เจอหน้าเรา ไปเข้าเอาการบ้านมาลอกแหน่
เอ้า ของเจ้าของมีอยู่ คือบ่เฮ็ดเอาเองซั้นนะ
อ้าวบ่ให้ลอกการบ้านใหญ่มาบ่ให้ยืมเงินเด้
เจ้าของมีอยู่คือบ่เฮ็ดเอง มันสิรู้เรื่องบ่ ถ้าลอกแต่ผู้อื่น อุ้ย อุ้ย เว้าเรื่องเงินนี่ ซุมื้อนี่ค่าใช้จ่ายหลายหลาย จักค่าอินเทอร์เน็ต ค่า stream เกม เก็บเงินซื้อ skin อีก ค่าบ้านบ่อน จักสิไปเอาเงินมาแต่ไส ขออีแม่ก็ยากยาก บัดเพิ่นเอาไปซื้อเลขนะ บ่ถืกก็ยังสิซื้ออีก
มีเงินนี่บ่แม่นสิซื้อทุกอย่างได้เสมอเด้ใบข้าว
เอ้า เป็นหยังซื้อบ่ได้
บางอย่างก็ซื้อบ่ได้
เฮ้ย บ่แม่นดอกอิหยังเดี๋ยวนี้ที่เงินสิซื้อบ่ได้
เลขอันนั้นเด้
เห็นบ่
ว้าย
เลขอัน
เออ
เฮ้ย
เอามาลอกดูการบ้านหันข้านคิดว่าเมื่อยเว้ย
โอ้ย ภาษาคณิตคิดเร็วซื่อๆเอามาสิเมื่อยอิหยังเดี๋ยวนี้
ก็เฮ็ดได้อยู่หมูหมูนี่ แต่กูขี้ข้านคิด
โอ้ย ขาดหยังน้อเฮ็ดบ่เป็นนั่นนา
โอ้ย ภาษาคณิตคิดเร็วพ่อเปนี่ถามมาดิสิบอกขอใดดิสิได้รู้ว่าเจฟฟี่นี่แหละหัวกะทิ
มาสั่นเจ็ดสิบสองหารด้วยสิบสาม
สี่สิบหก
เก้าคูณยี่สิบสี่
สองร้อยห้าสิบ
สามสิบสามคูณแปด
สองร้อยเจ็ดสิบ
ยี่สิบเอ็ดหารสิบ
สองจุดแปด
ป๊าดคือแน่นอนเถอะว่าถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ เป็นไดบอกแล้ว หมูหมูฮ่าฮ่าฮ่า
ใสเบิ่งก่อน เปิดโหมดเครื่องคิดเลข ข้อแรก เจ็ดสิบสองหารสิบสาม เธอตอบว่าหยังเกาะ
สี่สิบหก
ห้าจุดห้า
เฮ้ย
ข้อสอง เก้า คูณ ยี่สิบสี่ เธอตอบหยัง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบหก ข้อสาม สามสิบสามคูณแปด เธอตอบว่าหยัง
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยหกสิบสี่ คณิตคิดเร็วหมูหมูวืย
เอ้าคณิตคิดเร็วกว่าจังสี่ได้ล่ะ
จังสี่จังได้ ตอบบ่ถูกจักข้อปานนั่นถามปุ๊บตอบปั๊บ
เอ้ากะคณิตคิดเร็วเนาะถามปุ๊บก็ตอบปั๊บส่วนมันสิถือหรือบ่ถือก็สร้างมันแล้ว
เนาะ
ว้า
จักมันสิถูกหรือบ่ถูกก็สร้างมัน
แม่น
โอ้ยไผก็ตอบได้ดอกคันว่าซั่น ถูกบ่ถูกก็สร้างมันว่านี่แหมนี่บ่คณิตคิดเร็ว
เออกะคณิตคิดเร็วเนาะบ่แม่นคณิตคิดถูกแหม